แกงไม่แซ่บ
แซ่บบ่ล่ะเป็นอะไร
โอ้แซ่บสุดยอดเลย
น่า
ยกโป้ให้เลย
เฮ้ยเฮ็ดหยังสิบ่แซ่บนะบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คนเนาะ วันนี้เฮาก็อยู่เฮือนน้องวิวรี่อีกแล้ว เฮือนน้องวิวรี่อีก
เพื่อรถไถรถอย่างนี้เนาะเพื่อ
อ้าวคือหน้าบูดแท้ลูกข่อย จ้าเอสบายดีลูก
สิบสี่มื้อ
จ้า
เขาจะให้รถเหยียบ
สบายดี อิหยังนะ
เอาเอาไม้อ้อมไว้ได้
มันได้มาตรฐาน
สิบสี่มื้อผู้
คำว่าสิบสี่มื้อนี่บ่ได้มาตรฐานก็ว่า
อืมอืม
สมมติว่าเจ้าเหยียบก็เหยียบไปได้บ่แตงถึงมัน
อืม
แต่ทั้งดุมมันสิ
มันเละดิ
เออมันจะเป็นอันเละเด้มันบ่ทันแห้ง
กินข้าวกินข้าวเด้
มามาสบายดีเด้อเจ้า
อโดยโดย
มามาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวน้ำกัน
อ๋อสบายดีสบายดี
สบายดีมา
พอดีในบ้านเพิ่นก็มาพ
อืม
พ่อพระเข้าเลยแล้วก็ได้
โอ้ผู้ดีกินแกงไม่แซ่บ
แซ่บบ่ล่ะเป็นอะไร
โอ้แซ่บสุดยอดเลย
น่า
ยกโป้ให้เลย
เฮ้ยเฮ็ดหยังสิบ่แซ่บนะ
กินมาโลนึงเลยดิ
เพราะกินหัวก็เนี่ยเพิ่นขายอยู่
โลนึงผมจะบ่
บ่ได้ยังมีผู้อยากหนีป้าอยู่เนาะ
โอ้บ่เกี่ยวได้นั่นน่ะ
โอ้ยเจ้าอย่าว่าสารว่าบ่เกี่ยว
บ่เกี่ยวกับของแซ่บหรือบ่แซ่บได้นั่นน่ะ บ่ได้เกี่ยวได้ แซ่บกะแซ่บแต่เฮาดอกอะนะ นั่งนั่งนั่งบ่ลิ
แม่พอตู้บ่กินบ่
อ๋อกินยากิน
คุณน่ะ ยุลิ จ้าเอ บ่ได้เย็น
แต่ว่า บางโมงนะ
อืม
เราก็เย็นได้ดีมัน
เนาะคืออยากกินเก่งๆเนาะ
มีวิตามินไหม
เย็นเย็นเย็น
แข็งเลยนะ
เขามีเมตามิน
สิยืนท้องเหรอ
เราไปฉี่นะ
เขามีเมตามินแล้วว่าติเฮ้ย
ที่เราโทรเมื่อไหร่ลงหาดหรือเปล่าถึง
เพิ่นค่อยไปเอาโต๊ะอันนั้นก็
เพื่อคอยเห็นเขาหรือยัง
อืม
มาแล้วก็ป่านยังบ่ลงถึงนะมันเขาเป็นป่าเลย
ให้เจ้านะ
อย่างนี่บ่ได้บ่
โอ้ มันเขาอีกมันก็ยากแล้วเนาะ จะหอยแล้ว
แกงไว้อีกคือว่าหาแกงนี่
ตู้ไปไปแม่ตู้มาจากตลาด
อืม
คนเห็ดเป็นไหนแกงไม่เขาเดือดมันก็บอกผม
เนาะ
มาแล้วกินข้าวแล้วมาพร้อม
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
คนคนทำ คนทำเป็น
แกงไม่แซ่บนะ
กินแล้วได้
เดี๋ยวมือกล้องกินน้ำล้างมือกล้องให้นั่งกินก่อน
ไอ้ขี่รถนะ
บ่ได้
บ่ได้เยอะ
เราหาหมองตั้งอยู่นี่นะ
บ่ได้กินน้ำหลังได้ติ
ไอโฟนมันสิตกแล้วเฮ็ดดอก
บ่แล้ว บ่เห็นบ่อัน ขโมยเตียงบุรีไปเนาะมือกล้องยังกินน้ำหลังเนาะให้ทั้งนี้กินอิ่มก่อนจังกินมือกล้อง
โดย โดย เราจังได้ภาพ
ท่าน เออ
ภาพงามๆเด้ เซียนเอา
แกงขี้เล็กว่านี่แหละ
เอาเลยนั่งเอาอ่ะ
แซ่บแซ่บอ่ะ
แซ่บได้แกงขี้เล็กอ่ะชิมไปแล้ว
แม่แม่ยุรีเพิ่นกินขึ้นนี่แซ่บ
เข้มบ่สะบุดว่าเข้ม
ขนาดเป็นไข่อะ
เข้มจนขมเพิ่นว่าเข้มไม่ใช่ว่ะ
แสดงว่าเรากินจาง
แซ่บเนาะ
ไม่กินน้ำปลานะ
เพราะว่า
เป็นผู้ดีไปผู้ดีมัน
เอ้ย
อืม
เด้
จะชี้มึงได้ใส่เค็มบ่จ้ะ
แซ่บเนาะ
บ่ผู้ดี
แซ่บบ่
คำเข้มเนี่ยอยากกินได้อยู่เดี๋ยวคำจางกินบ่ได้บ่ได้
เราคงมาเค็มหน่อยไปก็เราขอเกลือได้นี่นะ
บ่บ่บ่ดี
เออเออ
เพราะว่า
อันนี้อ้วนตัก
ถ้าว่าเค็มเขาก็ว่าเค็มทนเนาะ
เกลือมุกหนูดิไว้นะบ่
อืม เอาหมกหนูเขาเค็มไปเลย
เออ
เออโคมมันน่ะโคมแท้นะ
ตัวนี้ได้เลยตัวไหน
แต่ใหม่จะได้ดู
หนูว่า
แต่เมื่อบุญพ้นเมื่อบุญเทือน
เมื่อบุญเงินตู้สีนะในอ้วนเพิ่นมุก มุกหนูสามตัวอ่ะ
หนูใหญ่บ่
แบบ แบบว่าเป็นแบบไป
กับบ่ใหญ่สำแขนบิวแล้ว
อืม
แบบประหยัดเข่านะว่าอะไรกันนะ
แต่เพิ่นใส่เกลือ
แต่ว่าเกลือมันยังบ่ละลายนะเกลืออันแล้วผัดเม็ด
อืม
ไปทางพุ่นเห็นหนูพุกมา
แข็งเนาะ
เขามาขายไม้แล้วเผาไม่รู้เผาแล้วเขาปักพ่อนี้เขาก็ยังละเผาเผาแล้ว
โอ้เขาจะยิ้ม
เห็ดลายอยู่หอยย่างอยู่
หนูดื่นกับบริษัทมามุกมาเนี่ย หอยมันยังแล้วเขาได้ไหมเขาบ่ได้ใส่ผงมูลเลย
ฮอร์โมน
โอเคชื่อหรอก
กี่พุ่นบ่นะ กี่พุ่นบ่ในพันอมนะ แม่
เรื่องเรื่อง
มันกูหุ่นได้นะ
งามจะแข็งแรง
อ๋อเงี้ยมาว่ะ
แข็งแรงมันยังมีภูมิต้านทานหลาย
เขาบอกเตียงว่าเนาะกินเรื่อยหนู
โอ้ของมากคน
เฮาแบบบ่ปานใดเฮาแบบบ่ค่อยมักกินนะ
เจ้าน่ะมักแตงจ้ะ
ปัดถีบน้องขี่ไปลูก
หนูพุก หนูพุกมันแซ่บนะ
เอ้ยแกงไม้นี่แหละมักค่อยมักอ่ะ
มักแตงกับหน่อไม้จ้ะ
เลย
หนูพุกมันอันนั้นไหนเลย มันนุ่มไหม
หนูพวกกระหอกอย่างนั้นบ่เตียง
แม่นเพิ่นมักสัตว์ป่านะ
อืม
นั่นน่ะ กินเรื่อยอยู่บ่เตียงลุงเฮิมเพิ่นน่ะ จะกินเรื่อยอยู่ดอกน่ะ อ่า
นี่เริ่มแล้วเอาเลยเนาะครับเนาะ
โอ้ยแต่ย่านทับน้องแท้ เออ คนคนนั่นแท้
คนหุ่นดี
เออ คนน้อยกับผู้ใหญ่
ไม่ก็ได้
อืมมาเด้อมาเด้อมาเด้อมามามา
ค่ะอาไปเลยนมค่ะยังวัดอยู่
มาไหม
แกงหน่อไม้แซ่บแซ่บ
น้องเราก็มักไปสั้นแล้ว
เออ
แซ่บแซ่บ
มาแต่นะมาแต่น้ำได้ที่นางมันนี่
มาชื่อยังนางน่ะ
ว่านี่ก็ซ้ำนี่บ่เฮากินแกงเกี๊ยว
หืม
เมื่อกินกินแล้วบ่อย
หืม ซื้อขนม
เอากินแล้ว
เออไอ้รถหนังไม่แล้ว
อืมแต่กะโหลกกะเล็มน่ะจะบ่ไปเอาบ่ไปเอาแม่กะเล็มอันนั้นนั่นสิจ่ายเงินให้ไปบ่กินบ่ เป็นไข่อยู่ <laughs> ง่ายจะกินกะเล็ม
เดี๋ยวยากเลยเดี๋ยวยังไม่ดังนะมันดังถึงแล้วนะ
งดก่อนสัตว์ <laughs> บ่สบาย
เนี่ย
จะไม่แท้ แกง
ไม่สองไพ่
แกง
เอาเพิ่นมามือบุญเลย
ลืมมือน่ะเอาน้ำมัน นั่นน่ะน้ำเมียบุญน่ะ หรือว่า อีบัวให้ นี่เสียให้ว่ะ
แม่นแล้ว ลืมแล้ว
อืม ว่ามื้อนี้คือบัวไหนเนาะมื้อ
เอาเราก็ลืมเพื่อน
อืม
มันแบบตก
แค่ผู้เก่าแล้ว ไม่ได้สบุญแล้วว่าเค็มเถื่อ
แซ่บแซ่บแซ่บอืม
เพิ่นจะบ่ได้กินจักเทื่อ
แกงหน่อไม้บ่ บ่บังพี่น้องบ่บ่บังบ่ เป็นว่าบังอะนะ
นั่นแหละ
เพิ่นน้ำลายเอื้อกๆน้ำบ่บ่ได้เห็นเด้เนาะ
เอ้ย
เอาแม่เด้อไปรับลูกวะ
เอาลูกไปเขาโรงเรียนบ่
อืม
อืม
ไป
ก็ดำทะลุอื้อไปเลย
มันขึ้นเนาะ ไม่ได้หายไปหัวอยู่ค่ะ
เพราะว่าจะเอาลูกเข้าไปเพื่อน
อยู่เชโน่บ่ได้อยู่บ้านพี่
พี่เนาะ
ตรงข้ามกับอันวิ่งหมาไม่ดึงนะ
อืม
ป้ายแดงๆอ่ะ
สอนเองรถไปยัง
บ่แม่น บ่แม่นอนุบาลบ่
แม่ก็ไม่ได้สอน
หวานเนี่ย
ตัวเองน่ะมันบ่ฟังความ
อนุบาลอยู่วังตาแรงนะ
บอบอ
แม่ก็ยังบ่เป็น
ไปวิ่งหมาพุ่น
อ้าวอยู่วังไหน
ตอนวันอื่นซะแน่หน่อยอย่าง
มา
ขอไปเพื่อน
โรงเรียน
สอนเองเขาไม่จักที่สอนใหญ่สอนลูกเนาะ
โรงเรียนจีนนะ
อืมอืม
ตอนก็ไม่ตีกันนะ
จีนลาว
ฝากเพิ่นบ่
ไทย
อืม
ฝากเอ๊ะ
ฝาก
ไม่ว่าเขาตีเขายังกันนะ
บ่
เขาว่าตัวนั้นน่ะดีกว่า
มันเบิ่งอยู่ เขาฝาก
อนุบาลอยู่ตัวหน้าการ
เขามารับฝากรับจ้างมันกับใครอยู่
อ่าจ้างได้เดือนละสามแสน
จ้างแล้ว เดือนสามสี่แสน แล้วแต่
โดยลูกโดย
หาหน่อยลงมากับ
อ้า ดู
เลี้ยงผักแค่
อืม
ไปจะเอาให้ที่ไป
เอ้ย
หันกล้องไปนี่กว่า
ไป
เอาแข้งลูกออกไงน่ะ
ไป
แค่มัน
อืมเป็นอย่างยัน
ยิ้ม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 
อืม ยังเฮ้ยนางยังกับนางยังอันนี้
เอาให้ข่อยดูว่าบอลีนะ
คนละหุ่นแท้นี่
นางกาลี
เฮ้ย เฮ้ย อาเตอร์
ได้กระดูกตีนหมูใส่
บ่บ่อยู่แล้ว
ใส่พริก
ตกตกปุ๊บแล้ว
ใส่แต่ซีมันมัน
เอาแว่นให้น้องบ่
ติดมัน
บ่อยู่
มันลืม
ใจเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอา ฮึบ
อ๋อ ฮะฮะ
อื
โอ
ม้ แน่ ได้
ขับรถก็ขับรถให้น้องเทีย
คนใหญ่กับคนน้อยอันนี้
ฮะ
เอ้ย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  ใจ แน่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 
หมักไว้ขี่
เอ้ยคักคัก
ว่าขี่เด้งเด้งเด้ง
สต็อกบ่ได้ไอโฟนนี่เนาะ
แม่น ยิงยาว
โอ้ยิงยาวเลยอันนี้
เราได้ตัดเลยเนาะ
บริษัทอยู่ ตัดจุ
อืมต่อไฟขาวกูหมูน้ำนี่ มาก่อน
แล้วสาวกูโมกัน นี่หนาได้หนากล้องได้ปะ
เนาะ
เมียเจ้าแล้ว
เมียเจ้าแล้ว
อืม
อืม
ไป
เอามึง
เปิดเอาไว้ที่ย่องอยู่
ลองมากับเจ้า
เปิดเอาไว้ที่ย่องอยู่เลย
ลองมาอีกกับสองเงิน
แซ่บได้ตัว
แต่ไปกินบ่ได้ดอกเจ้า
มันไม่ละ กินอ่างแล้ว
ยาคิดเอาก็ยา
วันวันเนี่ยเรายังอืมจุกินคักแค่เดียว
คำหนึ่งแล้ววะเจ๊
โอ้คนเพิ่นขล่ำนี่ได้กินคำหนึ่งก็มีแห้งจ้อยแล้ว
เป็นเฮ็ดเป็ดคือตา จะเป็นคนเวียดคนต่างประเทศเนาะ เป็นเป็นป้อ เจ้าหน้าชิวลายนะ
คนแล้ววะ
จึงแต่คือโพดออกบ่อยด้วยยู่เขายู่เขาเบิ่งแล้ว
ผู้ผมนักกินเพิ่นบ่
เออพวกนั้น
เอาลงมัน
กินโชว์กินโชว์ได้กินโชว์
เอาลงเพจเลย
หลาย
พวกนั้นเขาก็ได้นี่คือกันเนาะ
ลงยูทูบได้แล้ว
เป็นนี่
คือกันคือกัน
เป็นนี่คือกันบ่
ได้เงินคือกันแม่
ลงยูทูบลงเพจ
บอกแค่ว่าคนเบิ่งพี่น้องเอ้ยได้คือกันเบิด แต่แต่ว่าคอนเทนต์เพิ่นสิเฮ็ดแนวใด คือไอ้โจ้เนี่ยไอ้โจ้อีสานพาเด็กอ้ายหยังก็อ้ายหยังก็ไอ้โก้บ่
บ่เท่านะ
เดี๋ยวบ่แม่น
โอ้
อีสานพาเด็ก
กระบะท่ากระดังใช่ไหมเนาะ
อีสาน อีสานพระชวบ
พาเด็ก
สายพระแดง
พระชวบก็มี
ได้เงินเบิด
แต่ที่มากเบิง
ในส่วนคนเบิ่งเหงาเบิ่งเหงา
มากเบิงอีสานพระชวบ
เอาคือบุตุ้ยผู้พี่เนาะจ้อยคือเราท้องแปลงแทบอยู่
แม่
อืมเขากระทายแต่เวลากินเนาะเจ้ากะ
บ่
เอากินมื้อเลยเถื่อมันน่ะ
บ่กินกินก็กินหลายหลาย
เออ
หลายอยู่เลย
เรากินน่ะเต็มเบิดเลย
มื้อเลยเถื่ออ่ะ
โต๊ะ ก๋วยเตี๋ยวมันจะกินเป็นจักถ้วย
อ๋ออันอันที่ว่ากินหลายๆบ่
แม่น
แต่แข่งกินนะเนาะ
บ่ได้กินกูมื้อใดเพิ่นกินน้ำคลิปเพิ่นนี่แล้ว
อันนี้จะว่ากินคู่มือในคลิปนะเห็นอยู่ แต่พูดถึง
แต่ถ้าแบบ
เอามื้อเลยเถื่อ
อยากยำไหนกินยำนั้นเขาจะ นอนอยู่กับกิน
มีมื้อเลยเถื่อได้คลิปหนึ่งก็กุ้มนะมันนอกนั่นเด้
ปุ๊บ
อืม
โย
ได้อัน
จะเสียเอาเงินใจซื้อหลายก็แล้ว
โอ้ยโทรก็เต็มถาดอยู่
อืม
ติ๊บเข่าเนี่ยหกติ๊บ
อืม
เนาะก็เบิ่งว่าเนาะ
นะ
อืม
กินได้เนาะ
อืม
เต็มเบิดบ่
กินดีได้เบิ่งผมบ่สิเปิดให้เบิ่งพอแล้ว
ขอบใจขอบใจ อืมนี่นะ
อย่ามือหน่อยกินแม่แท้
โอ้ขอบใจ เอา
เนาะ ง่ายเนาะ
ดูภาพไม่มานะ
เนาะ มันคือ
ขอบขอบคุณพระเขาเนาะมันแซ่บ
แต่เรากอแก่คือเขาได้เหมือนเราถือด้วยนกมือเขาขอบคุณบ้าเขา
เออ
ก็ขอบคุณคือพระเจ้าอะเนาะ
ขอบคุณพระเจ้าเหรอ
พระเยซูแล้ว พระเจ้าพระเยซูแล้ว เนี่ยเรากินนะนี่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  โก้อีสานพาเดะ
แต่
กำลังมาเลงนะเห็นกระเจ้าเบิ่งอยู่
มันแจ้งคักอะไรเนาะกอง
อืม
เอาพ่อจะรู้มันต่ำหัวเราฮะ ต่ำหัวเรา
สามพอเด็ก
นี่คือนี่กัน
แต่มันเหาะ
อืม
เบิดได้ได้เนาะ
เบิด
ไปกวบน้องเอาเลย
พี่น้อง
พี่น้องน่าจะพอฮู้จักอยู่ดอกเนาะ
ว่า หรือว่าก็เจ้าเพิ่นกินยาอะไรแบบว่า
คำเข่าป่ะนี่
เจนมัน
นี่นี่
ติ๊บหนึ่งเออ สองคำย่ำสองฉบาทอือดึกอือดึก
หมูหมูเก่าหาหมู
ไม่ยังเป็นแต่แซ่บแต่นัวให้มันกินนะ
ข้าวขาหมูกองทมหัว
แต่พูดถึงเก่งเลยเนาะ
เอาเลื่อนมาเบิ้งวันนี้นี่นี่ฮะ
ลายเบิดลายหมื่นจับจ้ะ
ฮะ
เบิดจ้ะ
แม่นเก็บไปเชื่องไว้จัง
บ่เชื่องบ่เชื่องแล้วกินให้เบิ่งสดๆแล้ว
มาเบิ่งเบิ่งชุดกับ
เออ
เพิ่นบ่เชื่องเพิ่นบ่เชื่อง
กินเบิดเลย
บัดนี้ แต่ละห้านอีกแต่ละร้านนะ เชิญไปกินที่ไร
อืม
แม่นแม่นแม่น
เออ
แม่น
เขาได้ค่าจ้างอยู่แล้ว
แม่น
อืม
ต้องต้องเชื่อเรา
ไปกินมันก็เว้าอีกเนาะ
ขายรีวิว ขายรีวิว
ห้านนั่นแซ่บห้านนี่แซ่บ
ขาหมูขาหนึ่งเขาก็ยังไงล้างไว้นะ
ให้ก็อยากไปแล้วบัดนี้เฮ็ดคักบัดนะ
ขายรีวิวว่ากินขาหนึ่งบ่ว่าช่าง
อะไรไปก็ได้น้องหึงเลยนี่
แล้วแล้ว
บ่
มันนอนอย่างนอนจ้ะ
บ่ น้องหึงเลยก็หึงเลย
เอาท่าน้องนอนนะ
หวานนมบ้านน้องสิ
เอ้ยมันนั่งอยู่ นั่นเนี่ยตั้งเลยเก่งเราว่าแต่ แรงเราอย่างบ่ละ
คือเฮาเนี่ย
น้องก็ได้เนาะ
มือหนึ่งเป็นคนไหนภาพเจ้ะ
ทับน้องนี่ลูก
ต้องเอามาพี่เรื่อยๆให้วิวเลี้ยงซอย เบิ่งว่าหาเจ้า แม่นนะคนที่อันนักที่สุดอะคือประตู
เป็นสองแล้วเลย
นะ
เอาเอาว่าจองก่อนมา
เอาสิ
บัดนี้เอาผู้หนึ่งผู้หนึ่งผู้หนึ่ง
เราเอาใจเด้
อืม
ให้เอาบัดนี้
บ่เราเอาใจเองน้อยเองน้อยติดบัด
อืม
แม่นหยังดอก
บัดนี้เอาแต่อันน้องวิรีผัดน้องวินให้เอาบัดนี้
บ่ได้ อืมเราจะเอาแต่อันวิวอะวิวก็อยากได้น้องยูริเพราะ
อืม
ไม่เอาสิตีกัน
ติดรอล้ม
หมอนี่ยอมหับเอาปตีมุม
วิวอะบ่สู้ถ้าเรื่องตี
มันตัวละแพงเนาะ
อืม
หมูตียืนบ้างชื่อ
โมโมสิตีมันนะแม่น แต่ว่า ถ้าเรื่องตีนะหมอนี่บ่ตีไผ
โตคบกันว่าเอามาใช้ตัว
ขนาดดึงงูบ่มายังให้เอง
อืม
โอ้ดีนั่นนะ
อืม ไปกูตีแล้ววะ
ดึงน้ำผิงเนาะ ดึงน้ำผิงน้ำผิงบ่มาตัวเองให้
เปิด เปิดความลับของสาวทองก่อนพี่น้องเนาะ
ที่มาวัดชื่อว่าอันนี้
อ่าปึ๊บ
ความ
ปึ๊บ
ตัวหน้าพันใหญ่
ลับนั้น
ปึ๊บ
เลย
ปึ๊บ
ตัวหน้าพันใหญ่ค่ายทหาร
เวลาปานนั้นดิ
เวลาป่านนั้น
หลับอยู่ไหน
ยุ่มหันบักเลยนี่
ข่อยยังบ่ได้ฮู้มาก่อนได้ว่าเราเป็นดีโจกดีเจ
หมูหมูบ่เข้าไปเบิ่งซื่อ
เออ ปูนมันตลอด
ว่าดอกเจ้าคือว่าหากะเว้าซะ
เอาเว้าเยอะฮะ แต่บ่ได้อัน
ว่าตรงไปแต่ละมือเรา
เอาลงยูทูบเรื่อง
ไปเอาอยู่ในเนาะ
แต่ว่าอันนั้นเราเปิดอยู่เด้
เอ๊ะ
อืม
โกมันก็อยู่นี่
เปิดอยู่แต่ว่าเว้าเป็นดีโจกดีเจจะว่าแล้ว
บ่ยังบ่เคยเอา
นี่ เบิ่งน้องช่องบอลี่แล้วพี่น้องเด้อ
เพราะว่าเขาหลายเองแต่ว่ามันจะรู้ไปได้เป็นสี่
โอ้โหดังแล้ว
หมอบริษัท
ใคร
คำว่า
ไปทับเปิด
เอาเมื่อมาเองเฮ็ดงาน
เป็นหยัง บอกเขาจะลงคนหักละ
เฮ็ดสิว่าโอเคมาว่าให้เขาก็เอา
ลงเลยแล้วนี่
เลยเลยหลายอยู่
เอาชี้สอบ
ซื้ออยู่บ้านมาแล้วหรือเปล่า
เขาว่าปูนแดงนั่นกาช่างนั่นเจ็ดสิบ แดงกาช่าง
เราจะเปล่าใช่มาขายเนาะ
มัน
โรงงานเพิ่นเหรอ
ปูนนั่นเขียวนี่เจ็ดสิบกาทิ้ง
ป้าคุณหน่อยนะ
ปูนเขียว
แล้วมีหม่องนะ ในท้ายกับหิมโคง กองขวม ก็ คือเพิ่นดูด
ทางละล้านปลายอะ
<coughs> เพิ่นดูดมาแต่นั่นเด้ ไปพุ่นน่ะบ่ฮอดดอก
พริกนะ
เอาหอยไว้
เมื่อกินหอยจะหึงกันแหละนะ
เออดีหน่อยว่าคิดว่า
แซ่บบ่
แซ่บเลย หอยนี่กินกินของมักได้แต่หอยนี่
ตะกี้เธอเธอบ่ได้กินบ่ตะกี้น่ะ
เออหอยนี่น่ะบ่ได้กิน
บ่เธอกินหอยยังจ้ะ
เออโอ้ยไอ้กินแต่ว่าหอยนี่บ่ได้กินแต่หึงนะ
โอ้ย
เอาไปดูที่ตัวเรียนนะ
เนาะ
บ่ได้ทิพย์
เจ้า
เมียเธอว่ะอ่ะ
หอยเชอรี่ไอ้หอยยังวะ
เธอกินตอนหอยแครงบ่
หอยพัดนะนะ
หอยแมลง
หอยผู้
หอย หอยแมลงภู่
บ่กินบ่
กินกิน ต้มหอยน่ะกินอยู่บ่ได้ติ มักอยู่หอย
หอยลาย
กบเขียด
ต้องกินย้อม
ปลา
ปลาย้อมกินแต่ปลาหมึก
ปลาแดกไง
ไปได้กิน
เออชนะ
ตัวที่มันเป็นมินได้คือสิบมักเนาะ
เธอจำมือชิบตัว
ก็ก็งงตัวเองคือกันนะผมมันบ่เว้านะ
อันนี้เพิ่นลองเพิ่นหยังมันหนาวมันหยัง
แบบเบาทั้งมีเด้
แต่ยังน้อยให้กินเบิด
แล้วลูกกินไก่
เอาอยู่บ่
ปลายังก็ห้ามเบิด
เอาเนาะ
มันมี มันมันมีอยู่ช่วงช่วงหนึ่งมันเฮากินแหละ เฮารู้สึกว่าเฮากินน้ำจอกเดียวกันนะนะ กับหมู่กินนะ
อืม มันข้าว
เฮาไปอมแล้วเฮาไปกุ๊กแล้วเฮา
มันเข้า
แม่แม่
รู้สึก
เบื่อเลย
บ่อยากปลาเลยบาดนี้
อืมมันข้าว
บ่มักปลาเลยบาดนี้
ถ้าเขากินกินปลาแล้วไปน้ำ
แม่ไปกินน้ำโอเดียวกันได้ข้าวบาด จอกเดียวกันนะนะ
เนี่ย
เป็นอันบ่มักปลาเลยบาด
ข้าวจะยังน้อยอะเนาะ
เรื่องน้อยอยู่เลยปลาซิวปลาคอปลาเค็งปลาอย่างนี้เบิด กบเขียด
เพิ่นว่าเพิ่นจะบ่ใช่แล้วหอยอ่ะ เพิ่นจะลูกเพิ่น
อืมเบิดแล้วบ่บัด
เบิดแล้วขอดไปขอดคุกใส่เบิดรถ จัก บ่ใส่ก็ยาวล่างใส่รถ บ่ตัดก้นอีก ไปจิ้มเอา
ตักคนซะเสียเวลาดิ
อืม
ได้อยู่แบบนี้ก็เฮาเฮามากิน
กินเนาะอันจูบหอยนั่นนะเฮ้ยหอยกวางนะ
ไม่ใช่กันนะ
ยัดใส่เยอะๆ
เหี้ยบัดนี้
เดี๋ยวไป เดี๋ยวลูก
ตานมใช่ได้ยังเครียด
คนเป็นคนเครียดง่ายครับ เสียใจครับ
จะไม่เอื้อยกันหาย
อืม
น้องไข่จะไม่เอื้อยกันหาย
ต้องให้แล้วลูก ชอบอย่างนอนเลยนะไม่ได้นอน
แต่ว่าว่าไปเห็นลูกต้มน้ำกว่า
ไป
ที่น้อยทับต้องมีอย่าทับรถไปเลยเนี่ย
เฮ็ดหยังนะ
เห็นน้องปลาอยู่นี่คุณ
ว่าบนจงนี่ว่าเห็นยังขนาดจักคน
โอ้ย
ทำเห็นน้องปลาพุ่นไปเลาะโอ้โหเห็น
เช็ดน้องป้าว่ะ
โอ้
เลาะกับเพชรโอ้โห
ไผเฮ็ดน้องปลานะ
เอาเตียง
โอ้ย
อืม
เห็นหน้าองค์ปะ
บอกมันบุคือได้เห็นน้องปลาอยู่น้ำ
ว่าให้นางอยู่ตรงน้ำบอกกูว่าอยู่
เออที่น้อยบัดลูกเต้าจะไปซ่อง
บ่บิวกับย่าน้องมันพุ่นแล้ว
ผู้นี้หัวซักลงอ่ะเนาะ
ปลาโชปลาโช
เออ
ฉันหน่อยจะว่าลูกอยู่ใช้เบิ่งป้าเบิ่งป้าหัวชักลงพันกูว่ะ
เพิ่นเฮ็ด
โอ้ยปลานั่นบ่แม่นปลา บ่แม่นปลากิน
อ่ามันก็ฉีกอยู่นี่น่ะ
ปลาโซ่อยู่ห่ะ
บ่แม่นปลากิน
อืม
ย่านเนาะ
ดอกมันหากยันมันมีน้ำเด้เนาะ
ปลานั่นนะปลากินนั่น
บ่ เขาบ่ได้เฮ็ดเลิกกว่านั้น
เฮ็ดท่าอันแบบนั้นน่ะเนาะ
ปลากินนั่นบ่ปลา
แบบนั้นมันไม่ช่อนน่ะเด้
ปลานุ่งปลาหยังบ่
อืมเขาเฮ็ดแค่แบบ
ปลาหางกินนะ
ปลาโชปลาโชชื่อ
เอาไป
ไปใช่แล้ว
บ่เลิกฉันยังสิพูดอีกอยู่เลย
ไปอ่ะ
ตรงนั้นมัน
พูดแต่ว่าเขาบ่ได้เฮ็ดเลิกกว่านั้น
ฉีกกินแน่บ้าง
เออเพชรเฮ้ย
มันอยู่คือว่าก่อขึ้นมาแล้วโอ้ยหกแท้ว่าเดียวไปเดี๋ยวมาบ่สะอาดโอ้
ไปฉีดให้พ่อเด้อพ่อหายเด้อเด้อ
เราเราบ่ได้หญ้าให้งัวเราแล้วบัดนี้เนาะ
ทำเฮ็ดเฮ็ดแบบมัน เห็นน้ำพุคือเขาเฮ็ดนะจ้าจ้าเลย
เออเขาจะเฮ็ดไปท่านแหละเลี้ยงปลานั่นน่ะ
เออ งามเลยนะเฮ็ดแบบนี้นะครับมาตั้ง
แม่น
เออ
กลางเนี่ย
เฮ็ดน้ำพุพ่อมาแล้ว
เออเห็นน้ำพุนะ
อืม ถ้าไปเฮ็ด
ยัน
อืม
อยู่หิมบุญเพิ่นเขาเฮ็ดแล้ว
ว่าเห็นหนองชะนั่นชื่อโย
เป็นเฮ็ด
ยันจะทับเนาะเขาเฮ็ดน้ำพุขึ้นนั้น
คิดไว้เบิดแล้วนะ
จ้าจ้าเลยเออ
เฮ็ดหน้าบ้านนี่คือสิงามหมอง
เนาะ
ไปตายเฮ็ดอยู่ตามตักงาม
ไปนำพุ สีขาวงามบ่
เฮาเฮ็ดอันนั้นแล้วเฮาก็อันอ้อมมาเยกอะ
เพิ่นเฮ็ดให้มันอันนั้นเนาะ
มานั่งมามีหันนั่งกินกาแฟให้ครับ
อืม
เฮ็ดตูบน้อยอยู่ค่ะ
นั่นเลย
แม่นค่ะ
อืม
พอแล้ว
เอา คือยังไงพ่อ
พอแล้ว
เมื่อก่อนมาเนี่ย
เนาะ
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
เอาคือมาไว้แท้
พูดแกงก็ไม่แซ่บ
มาไว้แท้
ไอ้ยันเต่าท่านผ่าลงไปขึ้นไป
แดงไง
เนี่ย
เอาบ่ทิ้งแดง
เรื่องเรื่อง
เอาไว้แล้วเราอ่ะ
ได้ได้แล้วเนาะขอบใจขอบใจ
เดี๋ยวพอได้พอได้
ล้างแล้วสิเก็บไว้ของคือเก่า
แมงวันขึ้นมา
เอ้ยบิวเฮ็ดยังไงบิวน่ะ
น้อง
หมอนี่บ่ถึงแล้ว
อ้าวเฮ็ดนั่นแม่เฮ็ดจะให้เด้อ
เฮ้ย ยัง ยัง
อ่าบ่เกลียดบ่
จะไปนั่งดีเฮ็ดจัง
เกลียดกินนี่บ่
ดังงอกอยู่
เกลียดบ่เกลียดกินนี่บ่
นั่งอยู่บ่
นั่นมันดีนะนั่นมัน
เกลียดแล้ว
เกลียดแล้ว
จะเอา
เกลียดแล้วเว้ย
นั่งปีนดังมา
เออเอายาแล้ว
กูไม่ได้กินน้ำเย็นได้
เออบ่กินบ่
แล้วก็กินน้ำเย็น
อืม
งูลงไปแบบงูกระเดียมากอยู่เลย
แซ่บๆพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติเลยพี่น้องเอ้ยเนาะคลิปนี่ คลิปแบบเรียวๆเลยนะ
ในเนื้อง่ายน้องงูอ่ะ
ว้าวกันไปแบบ บ่ได้มีอย่างไรลุงตุงนังเลย
แบบ แบบที่เรื่องของข่อยอะ
แบบปกติ <laughs> แบบปกติเลยนะสดๆเลย พี่น้องเอ้ย
แบบ
เบื้องหลังเบื้องหน้าได้ดิ
เบื้องหน้าเบื้องหลังก็แบบที่
ได้เลยว่ะ
บ่มีการแสดง
บ่ได้มีปรุงแต่งอย่างเลยพี่น้องเอ้ยเนาะว่า
นี่ไม่ใช่การแสดง
ว่ากูว่ามึง
นี่มีการแสดง
ชดเลย ยายมาเพื่อนบอกเพื่อน
คักคักคัก
จะไปนะ หมอข้ามมาไป
นอนหน่อยนะ พาจะมาที่เมื่อส่งแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พอจะไปข้างนอก
จะออกบ่เจ้าอ่ะ
ไปให้แล้วไปก็
สี่โมง
เขาใช้สี่โมงเลย
กะยามเด้อไปกะ
สวรรค์นี่แหละ กลับมา อืม
เจ้ามือนอนอยู่รถมึง
ไปนอน เดี๋ยวเบิดละ
บ่หยัง
แบบมีคลิปเลย
บนบนเดี๋ยวคลิป
ใช่ ให้แล้วบ่
ยังอยู่วะ
ให้ประตูไปจ้ะ
เออเอ็มกินอย่างเดียว
ใช่แล้ว
เอ็มว่าวัน
เห็นงอกเห็นอย่าง
เอ็มการ อันบ่จักน้องน้อยบ่จักอืม
ให้ไปป้อนน้องวะ ไปแดกนุ่มใส่ปากน้อง
อืม
โอ้ยโอ้ย แล้วก็อยากป้อนให้เลย
เออเออแค่
เด็กเป็ดคัก
เก่ง
หมวกกับกางเกงคักแท้
เบิ่งหมอบ่เขาเลยไป
คือมือขาวเลยมาใช่ไหมบ่ น่าจะแม่นแหละ เนาะ
บังทั้งมือเลยหมู่
จะเห็นมือก็ยังถ่วงเขาอยู่
เอ้ามันจับหมวกไว้เด้
อืม
หามือ
เอาได้ตามเปลือ
คือ
มากินแม่นอนถูกหลายนะ
ใส่กางเกงขาสั้นยังคักแล้ว
อ๋อไม่หนาแล้วนะ เวลาให้เลยตัวแมวเหรอ
ใช่ใช่ไม่ตู้บอกชื่อ
เป็นงอกแก จะถือตาหน่องซื้อแม่ไม่ได้ให้ที่มันนอนเป็นผามา ก็เลยอยู่นี่เมื่อนี่น่ะเอาดิจะเมื่อน่ะ
ไม่ตู้บอกตัวชื่อทั้งหาย
ใช่ให้บิวนะ
ไม่ได้ให้แม่แป้งนี่นะต้องต้องลง
โอ้ยแม่ตู้บ่สิให้นะ
เด้อต้องขาลูก
ขนาดแม่ให้แม่ตู้ยังให้ขึ้น
เอาเจ้าน้องมาลูกกินได้ ไม่ให้ยานขึ้น
อืม
ให้แม่ขึ้น
ให้แม่
ให้ร้านขึ้นแล้ว
เอาเพิ่นเด้อ
ไปเบิดแล้ววะโอเค
กระลาเปีย
เอ๊ะดูให้หลานว่ามันตู้
แล้วก็ แล้วก็ที่เบอร์หนึ่งกับหนึ่ง
ฮะ
กินเบอร์หนึ่งกับหนึ่ง
ตู้เราบอกห้องอันเดียวบ่
อันเดียว
บ่ได้หรอ
บ่ ตกใจเลย
อ้าว
แล้วจะให้ ตกใจเลย
สวยมากค่ะ สวยมากค่ะ
เอาจะบอย
อืม
พักดีมันน่ะหวานฮะ กะมันนั่นแหละสุกจนสุดกะเลยอะ เชื่อ กินอ่าง อย่าหมักมัน
อยากเลยว่ะ เตะก็เหี่ยมลงเหี่ยมลงเลย เอาว่าหอมกินเด้อ
กินหอย
เออ
ใช่เธอแค่เอาตรงเดียวอ่ะ
ฮะ
อันนุ่มก็
เอาไหมเอาไหม
ถึงไงนะไปที่หา
เอาตรงนี้รถตรงนั้นโอเคแล้ว ที่เรียบร้อยเหลือแต่พริกนอนลูกโหลอยู่
อืมนอนลูกโล โอเคมามาจ่ายเงินมาดิ
ไม่มีใครกิน
นอนลูกโล
นอนกระลือค่ะเลยโยอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ว้าวลงไม่กี่พุ่นอ่ะว้าวไปยัง
หมอเขาไม่ตู้
โอเค
มากินข้าวเรา
ดีแบบนี้
นี่คือมือนะ
ขอกีบนะ
เงินเงินกี่ไปเลย
ลูกสาวข่อย แทงน้องแทงน้อง
อันนั้นน้ำของในบ้านน้ำกินนี่
แทงน้อง
อันนั้นฟองหนึ่ง
แทงน้องบ่ลูกนะ
กับกับน้ำกินนี่นะ
อืม
เอาไหนหมดแล้วอ่ะ
สองร้อย
เมื่อบ้านเลยมันเด้อ
อะไร ที่กิน
อิ่มไปติดเรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้สะท้องก็สิจบคลิปไปแล้ว
ไม่เก็บ
ไป แม่ปุ้งเก็บ ไปกินอิ่มแล้ว
ต่อ
นะ
แม่ปุ้งเก็บว่าข่อยกินอิ่มแล้วว่ะ
อ่า
แทงโมลูก
บ่กินลายแย่เด้อเด็กน้อยเด้อ
จะกินได้ลูกเสียงเจ้ายังอันนั้นอยู่นะ
ไข่นะ
กินหมกโม่ได้ลูกพี่ท้องเลย
ไปแล้วสบายดีมึงเนี่ยเป็นชิวเป็นเชียวผู้สาวสบายดีป้าลุงกันลูก
เฮ็ดอะไรอย่าอย่าสบายดีงามๆ
สบายดีเด้
สบายดี
อคนงามคนงาม
ให้น้องอยู่ดีอ้าวอยู่ดีสบายดี
อายุลิสบายดีเด้อ
สบายดีละ สบายดี
เย้
เออ
อ่า
อ่าเก่งเก่งนั่งวิวเด้นั่งวิวเด้
อ่าบ่สู้อ่ะอ่าบ่ยอมตัวบ่ยอมอ่ะสบายดีตัวบัดนี้
อย่ายอมแพ้เขาลูกสู้เขาสู้เขาลูก
ชูครับ
สบายด
สบายดีงามสบาย
ี สบายดีสู้เขาสู้เขาลูกโอ้ เก่ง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  บายบายเลยค่ะน้องบายบายเลยเจ้าเด้อบายบา
เออ
ย